สวัสดีครับผม พบกันกับผมนะครับ APICHED นะครับผม เรามาเรียนรู้หลักการพิจารณาทรงพิมพ์นะครับ ของ เหรียญของหลวงพ่อครูบาวังนะครับ ปีศูนย์หกรุ่นแรกนะครับ ที่แบบมีห่วงหรือเหรียญรูปไข่นะครับ ผมไม่รู้ว่า เขาจะเรียก พิมพ์ A พิมพ์ B หรือพิมพ์ C อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่า เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูพิมพ์ทรงนะครับ ทุกเหรียญเกิดจากตัวตัดตัวเดียวกันนะครับ ทุกอย่างจะต้องมีตำหนิ ที่เหมือนกันนะครับผม การดูลักษณะความคม ของอ การแกะบล็อกนะครับผม ที่มีตัวอย่างให้ดูเนี่ยนะครับ จะมี ไกลทองนะครับ ลมดำนะครับ แล้วก็ ผม จะเรียกว่า นวะ นะครับ สี่เหรียญนี้ครับผมจะเรียกว่าเป็นนวะนะครับเป็นนวะแก่ทองนะครับ เอาเป็นว่าจะใช่นวะหรือไม่ ไม่ไม่ไม่ใช่สิ่งสำคัญนะครับสำคัญว่าทรงพิมพ์เหมือนเดียวกันไหมนะครับ มีอยู่ สาม สามเนื้อนะครับ มีอยู่ทั้งหมดที่ให้ ท่านชมอยู่เนี้ยนะครับ มีอยู่มีอยู่ทั้งหมดแค่ หก อ่าหกเหรียญแต่ผมมี เกือบสิบเหรียญนะครับแต่มันเข้ากล้องไม่ไม่หมดนะครับตรงนี้อ่ะเดี๋ยวจะว่าผมโกหกอีกตรงนี้นะครับ ยังไม่ได้แกะซีลอีกนะครับผมซีลไว้ นะครับ นะครับผมยังไม่ได้แกะนะครับ ผมซีลใส่ถุงไว้นะครับ นี่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าผม โกหกอีกนะครับ โอเคนะครับ อ่ะ เริ่มจากตัว เรียกว่ากระไหลทองนะครับ เห็นเปล่าครับ ทรงพิมพ์นะครับการพิจารณาทรงพิมพ์นะครับ บางคนก็บอกว่า ไม่มีหน้าบากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับผมจะชี้ดู นี่ครับ ของแท้จะไม่มีหน้าบากจริงๆแล้วเนี่ย ทิม บากตรงนี้นะครับเพราะเกิดจาก บล็อกมันชำรุด นะครับ เกิดจากบล็อกชำรุดนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะมีรอยตำหนิอยู่ตรงนี้นะครับ เหมือนกับ คมมากแล้วลึกมากนะครับเกิดจาก ตัวบล็อก นะครับแล้วก็หางคิ้วตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่า บล็อกมันเริ่มชำรุดนะครับ ตรงนี้นะครับ เหรียญที่บล็อกที่ไม่ชำรุด หน้าท่านจะไม่บากอย่างนี้นะครับ แต่ตัวตัด หรือภาพองค์รวมคมชัดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ ตำหนิให้ดูนะครับผม หลักการพิจารณานะครับ อันดับแรกเลยทรงพิมพ์นะครับดูทรงพิมพ์ให้เป็นนะครับ เหรียญรุ่นนี้ นะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง มาทรงพิมพ์นะครับ ชัดเจนนะครับ เราจะรู้ว่าเหรียญถอดหรือไม่ถอดครับให้พลิกมาตรงนี้นะครับดูหูเหรียญ ครับ ดูหูหลังเหรียญตรงนี้นะครับ นี่ครับ เกิดจาก ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นการถอดถอดแม่พิมพ์นะครับตรงนี้มันจะเป็นรอย ถอดจะเห็นชัดนะครับ ทีนี้คมปิ๊บเลยเห็นไหมครับเกิดจากการเจาะทีเดียวแล้วหลุดออกมานะครับ ครับหูเหรียญจะต้องเหมือนกันนะครับอย่างนี้ครับคม หูเจาะจะต้องคมนะครับ หูเจาะจะต้องคมนะครับ ส่วน บางท่านก็ไม่เข้าใจว่าทำไมตัวหนังสือตรงนี้ มันแหว่งไปบ้างไม่ชัด มาตัวคำว่าวัดบ้านเด่นตรงนี้นะครับ มันไม่ค่อยชัดเพราะอะไรนะครับ เกิดจากแม่พิมพ์มันตันนะครับตรงนี้นะครับ มันทำให้ ตรงนี้มันแหว่งไปมันหายไปนะครับเพราะฉะนั้นช่าง ที่เขาปั๊มนะครับเขาไม่ ทำความสะอาดแม่พิมพ์นะครับปั๊มไปหลายๆเหรียญแล้วเนี่ยครับ มันก็เลยเกิดจากการเรียกว่าบล็อกมันตันนะครับ ที่เหล็กที่อะไรมันไปยัดอยู่ในรูบล็อกนะครับแล้วอัดลงไปนะครับ มันก็จะไม่ค่อยเห็นตรงนี้นะครับตัวหนังสือหรือว่า ตัวขอบอะไรมันก็จะไม่เห็นเห็นไหมครับตรงนี้ ไอ้ที่มันไม่ตันก็จะเห็น อย่างเงี้ยครับ ผมคิดว่าเหรียญแรกๆก็คงจะเป็นเหรียญที่สมบูรณ์อยู่นะครับ การพิจารณาทรงพิมพ์นะครับตรงนี้ ถ้าเป็นตัวตัวถอดนะครับหูหูหลังเหรียญนี้จะย่นเราจะรู้รู้ได้เลยว่าเป็นเหรียญถอดแน่นอนนะครับ อย่างอื่นเราไม่ต้องพิจารณาอะไรแล้วนะครับ ต่อมานะครับพลิกมา มาดูตัว ทรงพิมพ์ จะเห็นตัวตัดนะครับว่ามันมันมีรอยปิ้นคลิปปิ้นอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ เฉพาะจุดนี้นะครับสังเกตนะครับ จะเกิดปิ้นออกตัวตัดปิ้นออกมาข้างหน้านะครับ เห็นนะครับ เห็นไหมครับชัดเจนไหมครับ ไม่รู้จะจะเห็นชัดหรือเปล่านะครับแต่ก็พอเป็นทำเนาได้นะครับ ตรงนี้ สังเกตไว้นะครับ นะครับต่อไปนะครับ ลมดำ ทองแดงลมดำนะครับ พิจารณาดูนะครับ หูเหรียญ ตับแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมส่องไฟให้ชัดอีกนิดนึง เห็นไหมครับ หูเหรียญไม่ปิ้นนะครับเจาะทีเดียว ขาดเลยนะครับผม ลึกเลยนะครับ แล้วก็ คลิปปิ้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับนิดนิดหนึ่งนะครับ คลิปปิ้นตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับ ตรงที่ผมชี้ไม้ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ เห็นรอยปิ้นตรงนี้นะครับ โอเคนะครับชัดเจนนะครับ เกิดจาก ตัวตัด ตัวเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับเหรียญข้างบนนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ หูเหรียญไม่ปิ้นหูเหรียญนี่ไม่ยับยุยี่นะครับคมเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เห็นนะครับแป๊บนึง ไม่ค่อยถนัดนะครับ ถือเหรียญไม่ค่อยถนัด เห็นครับ ชัดเปล่า โอเค ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ เทียบนะครับ ดูตรงนี้ เห็นไหมครับ ขอบจะปิ้นตรงนี้นะครับ ตรงที่ไม้ชี้ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ทุกเหรียญจะต้องมีนะครับ ดูเหรียญนี้ เห็นไหมครับ ค่อยชัดเลย ผิดด้านแล้ววะ ชัดไหมครับ คมไหมครับ หลังหูเหรียญไม่ยับนะครับ โอเคเราพลิกออกมา ครับจะเห็นตัวนี้นะครับ ปิ้นตรงนี้นะครับขอบปิ้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะไปไวๆนะครับ เดี๋ยว มันลายเหรียญใช้เวลาหลายนาทีอยู่นะครับ เดี๋ยวนะ พอพอเห็นไหมครับอย่างนี้เออ เห็นไหมครับ หูเหรียญไม่ยับยุยี่นะครับ ปิ้นทีไอเจาะทีเดียว ปิ้นเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ขอบตรงนี้นะครับ จะปิ้น มาข้างหน้าครับ นิดนึงครับเพื่อนๆเห็นไหม โอเคนะครับ ดูเหรียญหนึ่งนะครับ ขยายหน่อยไม่รู้ว่าขยายได้หรอนะ อืมได้อยู่ โอเคนะครับ หลัง หูเหรียญนะครับไม่ไม่ยับยุยี่นะครับ เรียบ นะครับ เจาะทีเดียวปิ้น ถูกปิ้นเลยนะครับ เห็นขอบไหมครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่เห็นเห็นขอบปิ้นตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้นะครับ ปิ้นตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับนิดๆนะครับ จะปิ้นมากปิ้นน้อยแต่ต้องมีนะครับ นะครับดูเดี๋ยวสู่ทรงพิมพ์ ความชัดเจนนะครับ ไฟไฟแป๊บนึง นะครับ ความคมมีมิตินะครับ นี่นะครับ ที่บากตรงนี้ครับเกิดจากรอยบล็อก ชำรุดนะครับ บางเหรียญก็ไม่มีนะครับไม่มี จุดนี้นะครับ เพราะว่าเป็นเป็นเหรียญปั๊มที่บล็อกยังไม่ชำรุดนะครับ แต่ขอบจะต้องปิ้นเหมือนเดียวกันนะครับแล้วหลังหูเหรียญเนี่ยจะต้องเรียบนะครับ ขอบหลังหูเหรียญตรงนี้นะครับไม่ยับยุยี่ ครับเราจะรู้ว่ามันเป็นเหรียญ แกะสดเลยนะครับไม่ใช่เป็นเหรียญถอด ถ้าตรงนี้ยับยุยี่ส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญถอดเลยคุณไม่ต้องไปดูอะไรแล้วนะครับ หน้าองค์หลวงพ่อจะไม่บวมนะครับ จะเกิดความสมดุลนะครับธรรมชาติแล้วก็เหรียญนะครับ ขอบเหรียญนะครับเห็นไหมครับ ขอบเหรียญตัวตัดนะครับ เห็นนะครับเทียบกับตัวที่เป็น กระไหลนะครับ ไอตัวที่เป็นกระไหลทองนะครับ เห็นนะ มันไม่ได้บ่งบอกอะไรมากมายนะครับตัวตัด ฟันเฟืองมัน คมตัดนะครับ ตัดนานไปนานไปคมมันก็ทื่อนะครับ เหรียญแรกๆมันก็คมอยู่หรอกนะครับฟันมันก็เห็นชัดเจนนะครับ ปั๊มมากเข้ามากเข้า ฟันมันก็ตัวคมมันก็ไม่ค่อยคมละ ครับมันก็ทื่อเวลาตัดมันก็ ไม่ไม่ขาดนะครับไม่ขาดทั้งหมดนะครับ เหรียญเนี้ยจะบางนะครับ หลักการพิจารณา สังเกต คร่าวๆนะครับ ถ้า ใครมีนะครับใครมีแบบนี้นะครับ เหรียญสวยๆแบบนี้นะครับ ทักผมมาได้เลยนะครับผมให้ราคางามแน่นอนนะครับ ถ้ามีนะครับ คือรายละเอียดมันต้องพิจารณาอีกเยอะนะครับแต่ผม นำเสนอเพียงคร่าวๆก่อนนะครับ นี่นะครับ คมนะครับ การแกะ คมชัดลึก น่าเสียดายมัน ไฟไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ ครับ เห็นไหมครับขอบปิ้น จ้าเหลือเกิน ครับ ชัดเจนนะครับ และที่มันไม่ติดเนี่ยก็เพราะว่า เกิดจากสาเหตุบล็อกมันตันนะครับ ช่างเขาไม่ทำความสะอาดขี้เหล็กออก มันก็เลยทำให้บล็อกมันตัน โอเคนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม